ซินแสหมิงมาแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า
ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ดวงรายสัปดาห์สัปดาห์หน้า สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด นะ ตุลาคมต้องบอกกับชาวพฤษภอย่างนี้ สัปดาห์หน้าเนี่ยเอาจริงๆว่าดวงการเงินของชาวพฤษภเนี่ยยังดีอยู่นะคุณดูสิ่งที่แสงหมิงผู้อธิบายให้คุณฟังตรงนี้ว่าดาวการเงินเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีฉะนั้นเรื่องเงินตัดปัญหาไปเรื่องนึง สัปดาห์หน้านี้จะไม่มีเรื่องอะไรจุกจิกในเรื่องการเงิน ตรงกันข้ามเป็นสัปดาห์ที่คุณติดต่ออะไรก็ตามกลับที่จะได้ผลดีด้วยซ้ำ นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีพฤษภ แต่อย่างไรก็ดีอย่างไรก็ดีสัปดาห์หน้านี้ปัญหาจุกจิกกลับเป็นเรื่องของลูกน้อง บริวารหรือการสื่อสารต่างๆที่มันผิดฝาผิดตัว พูดง่ายๆคือ สัปดาห์หน้านี้ระวังปัญหาจุกจิกในเรื่องของงาน นะลูกน้องอาจจะทำงานผิดพลาดหรือสื่อสารผิดพลาดและทำให้เกิดความเสียหายนะครับ วัน อังคาร พุธเอ่ออังคารพฤหัสศุกร์ สามวันนี้เป็นสามวันที่ไม่ดีเลยของชาวลัคนาพฤษภ โดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารในเรื่องของการงาน ฉะนั้นอะไรก็ตามที่คุณเอ่อไม่มั่นใจว่าคุณมอบหมายให้ใครทำแล้วมันจะสำเร็จดังที่คุณคิดหรือเปล่า ก็อย่าเสือกไปมอบหมายละเออเดี๋ยวก็จะผิดพลาดขึ้นมานะยอมเหนื่อยทำเองดีกว่า โดยเฉพาะอะไรที่เป็นการสื่อสารทางโซเชียลเดี๋ยวถ้ามันเกิดความผิดพลาดแล้ว มันก็ไม่ดีนะครับฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้ผมตอบไปแล้วนะว่าเรื่องเงินของพฤษภไม่มีปัญหาดาวการเงินยังดีแต่ให้ระวัง ความผิดพลาดในเรื่องของบริวารหรือการสื่อสารต่างๆนี่คือสิ่งที่ผมจะติงและเตือนชาวลัคนาราศีพฤษภไว้ชัดๆแบบนี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะชาวลัคนาราศีพฤษภสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์ที่แปลกมาก ใครที่เป็นชาวพฤษภแล้วมีแฟนอยู่แล้วห่างกันไปก่อนหน้านี้แต่อาจจะยังห่างกันไม่นานเนี่ยนะ ระวังเรื่องเก่าๆหรือตัวเขาเองจะนำปัญหาจุกจิกแล้วก็ยุ่งยากมาให้ นะติงกันไว้ชัดๆแบบนี้เลยชาวพฤษภนะ ถ้าเกิดว่าแฟนเก่าติดต่อกลับมาอาจจะเป็นทางโซเชียลหรือทางอะไรก็แล้วแต่มึงเตรียมได้เลยเดี๋ยวมันเอาปัญหามาให้แน่ หรือบางทีมันอาจจะมาชวนทะเลาะก็ได้หรืออาจจะมาหึงก็ได้ทั้งๆที่บางทีเลิกกันไปแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพฤษภเอาไว้ส่วนคนโสดคนโสดนะสัปดาห์หน้านี้อย่าไปทะลึ่งไปชอบใครเลย ปวดหัวอืมเข้ามาแล้วแทนที่จะทำให้กูมีความสุขกลับนำความทุกข์มาให้ ยิ่งถ้าเกิดไปเจอกันทางโซเชียลโซเชียลนะสัปดาห์หน้าเนี่ยชาวพฤษภระวังนิดนึง เออจริงๆระวังนิดนึง นะติงกันไว้แบบนี้แหละเดี๋ยวมันนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ นะนะครับก็ขอให้ชาวพฤษภโชคดีสวัสดี
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล